สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับวันนี้ 25 ธันวาคม 2566 ตลาดหุ้นไทยเกิดอะไรขึ้นบ้างมีการบ้านตัวไหนมาฝากกันบ้างติดตามรับชมได้ในคลิปนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาเราก็ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันพอสมควรเนื่องจาก ติดภารกิจแล้วก็มีปัญหาทางด้านคอมพิวเตอร์ด้วยคือไม่สามารถซ่อมได้เราก็เลยไปซื้อคอมใหม่มาเลยนะครับแล้วก็ยังคงงงๆกับคอมใหม่อยู่พอสมควรเพราะว่าตัวคอมใหม่เนี่ยเป็น Windows 11 นะครับแล้วก็ การใช้งานอะไรต่างๆก็ยังมึนงงนะครับแต่ก็ลองมาทำการบ้านให้ท่านผู้ชมได้ชมกันตรงนี้ผมว่าระบบเสียงอะไรต่างๆนี่โอเคหมดเลยนะครับที่เราเซตไว้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าต้องทำความคุ้นเคยกับมันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับจึงจะคล่อง วันนี้เซตนะครับรู้ที่เซตก่อนเลยครับเซตวันนี้บวกไป3จุดปิดอยู่ที่ 1,400 กับอีก8จุดนะครับเราให้แนวต้านไว้เหมือนเดิมครับก็คือ 1,430 แล้วก็ swing low นะครับใช้ง่ายๆเลยนั่นก็คือ 1,355 จุดนะครับเซตผ่านแนวต้านตรง 1,400 มาได้แล้วครับคือด่านแรกทลายมาได้เรียบร้อยแล้วตรงนี้แล้วก็กำลังเป็นการ ดีดตัวหรือว่าเรียงตัวรันไปในระยะสั้นก่อนโดยเซตตรงนี้ถ้าไม่ผ่าน 1,430 ผมก็ยังมองว่ายังไม่ใช่ตลาดกลับตัวอย่างสมบูรณ์นะครับยังมีโอกาสที่จะแกว่งอยู่ในกรอบนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น ถ้าให้อ่านในส่วนตัวผมอ่านโดยที่ไม่ผ่านไปก่อนอ่านแบบเลวร้ายไปก่อนนะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามเราก็มีความหวังแอบความหวังนิดๆว่า เดือนมกราคมปีหน้านะจะมี January Effect บ้างนะมันก็จะได้ดีดตัวกลับเป็นขาขึ้นสักทีแต่ตอนนี้มองว่าไม่มีไว้ก่อนนะครับมองแบบ safe ไว้ก่อนเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ตลาดก็คงจะคล้ายๆเดิมก็คือจะมี volume ที่ค่อนข้างบางถ้าเขียวก็จะเขียวสั้นๆถ้าแดงก็อาจจะแดงแดงแท่งสั้นๆนะครับไปก่อนแต่แนวโน้มเรียงไปด้านบนมากกว่าด้านล่างนะครับตามกราฟตรงนี้ เรามาดูหุ้นที่สแกนได้ในวันนี้กันนะครับวันนี้มาดึกหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งจะว่างอัดคลิปให้แล้วก็เพิ่งจะเข้าใจการใช้คอมนะครับหุ้นที่จะ กล่าวถึงดังต่อไปนี้เราจะมีแนวรับให้แนวต้านให้แล้วก็เส้นโมเมนตัมให้ ไม่ได้วิเคราะห์ลึกเหมือนนักวิเคราะห์นะครับแต่จะได้การบ้านภาพรวมกว้างๆไปหลายตัวพอสมควรนะครับเพื่อที่จะเอาไปประยุกต์ต่อเอาไปหาข้อมูลต่อเพิ่มเติมหรือว่าเอาไปวางแผนของตัวเองเพิ่มเติมนะครับต้องชี้แจงตรงนี้ไปก่อนมาดูตัวแรกครับตัวเดลต้านะครับ ก็ถือว่า volume ดีในวันนี้นะครับก็นำเป็นผู้นำตลาดเดลต้ามองว่ากำลัง run ไปด้านบนเนื่องจาก เขาผ่านเส้น EMA 200 วันได้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ ผ่านได้เรียบร้อยก็ตรงเส้น EMA 2 วันก็จะเป็นแนวรับไปโดยเส้น EMA 2 วันเนี่ยมีราคาอยู่ที่98 บาทนะครับก็ใช้ตรงนี้ในการ มีอยู่ราคาอยู่ประมาณ88 บาทนะครับพูดผิดนะครับก็ใช้ตรงนี้ในการ stop loss ได้นะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปนะครับเราให้ไว้2แนวละกันนะครับ แนวอยู่แรกก็คือ112นะครับ112 บาท50 สตางค์อีกหนึ่งแนวก็คือมาแค่ปิดแก็บตรงนี้ครับ นะก็101 บาท102 บาทครับ102 บาทนะตรงนี้สองแนวตรงนี้ครับเรามองว่ายังรันไปด้านบนนะครับอาจจะไปแท่งสั้นๆหน่อยเพราะว่า ช่วงหลังนี้สภาพตลาดมัน volume มันน้อยนะครับ volume รวมมันน้อยอาจจะค่อยๆไปนะครับเดลต้าให้แนวรับแนวต้านไว้ประมาณนี้เรามาดูตัวถัดไปนิดนึงนะครับผม AOT ครับเป็นอีกทรงหนึ่งเราก็พยายามเลือกแต่ตัวที่กราฟ ที่เราชอบแล้วก็พอที่จะเป็นการบ้านได้เป็นไอเดียได้นะครับ AOT มีฐานของตนเองแล้วฐานลึกอยู่ที่ราคาประมาณ58 บาทนะครับตรงนี้เลยแล้วตอนนี้กำลังสร้างฐานใหม่อยู่นะครับในลักษณะของการเป็น sideway อยู่ในกรอบล่างตรงนี้แต่ ความอันตรายผมว่าเริ่มน้อยลงเพราะว่าจุดที่ มีการขายหนักๆจริงๆก็คือตรงจุดนี้มันผ่านมาแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เลวร้ายเหมือนตรงจุดนี้ผมว่าเกิดขึ้นได้ยากแล้วแต่ก็ในกรณีที่เขากลับตัวขึ้นไปได้สำหรับตัว AOT นะครับถ้ากลับตัวขึ้นไปได้ก็จะไปที่แนวต้าน68 บาท75 ตังค์นะครับตรงประมาณนี้นะผมจะวาดวงกลมนะครับ ประมาณตรงนี้ครับผม ประมาณ68 บาท75 ตังค์ซึ่งใกล้เคียงกับตัว swing low เดิมครับใกล้กันครับอยู่แถวตรงนี้เลยครับ68 บาทปลายๆ69 บาทต้นๆครับจะเป็นแนวต้านที่หนามาก แต่อย่างไรก็ตามถ้าหลุด58 บาทโดดที่โดดออกนะครับสำหรับ AOT แต่ผมว่ามองว่าหลุดยากนะครับดูจากทรง sideway แบบนี้ ก็น่าสะสมเหมือนกันนะครับในส่วนตัวว่าสะสมแต่ว่า อาจจะต้องใช้เวลาถือหน่อยนะถือรอหน่อยจนกว่าเขาจะ ดีดหรือว่ามีแท่งเทียนโมเมนตัมสักแท่งหนึ่งแท่งเทียนโมเมนตัมเป็นยังไงก็คือแท่งยาวๆเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับจะเกิดตอนไหนไม่รู้นะครับเกิดอย่างเงี้ยตามได้แสดงว่าพยายามจะเบรก แนวต้านของตัว sideway ขึ้นไปนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เกิดในเมื่อยังไม่เกิดก็อยู่ในโซนที่ สะสมตัวไปก่อนนะครับตัว AOT มาดูตัวถัดไปครับ BDMS BDMS นะครับโอเคพิมพ์ไม่ถูก ตัว BDMS เทรดรอบระยะสั้นดีกว่านะครับผมว่ามันคงไม่ได้ไปไหนไกลมากไปอย่างมากก็อยู่ตรง เส้น DMA 200 หรือว่าเส้นแนวต้าน สวิงไฮรอบล่าสุด อยู่ประมาณ27บาท50ตังค์27บาท25ตังค์75ตังค์แถวนี้ครับสองเส้นเนี้ยใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับใช้เป็นแนวต้านได้ทั้งคู่เลยซึ่งราคาไม่ต่างกันมากห่างกันช่องเดียวเอง ราคาปัจจุบันนี้ 26.75 ยังไปได้ประมาณ1บาทแต่ผมมองว่าเขาไปข้างด้านบนนะเพราะว่ามี Golden Cross ของ EMA เรียบร้อยครับส่วน RSI นี่ยังไม่ถึง70จะขึ้นไปถึง ตรงแนวต้านตรง EMA 200 RSI จะขึ้นไปสู่70นะครับแต่ตอนนี้ยังไปได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับก็ต้องเข้าใจว่าตัว BDMS มันรันยาวไม่ได้เท่าไหร่นะครับดีตัวระยะสั้นดีกว่าแต่สัญญาณถือว่าใช้ได้ครับ2วันนี้นะครับ 2-3 ช่วงหลังนี้ใช้คำว่าช่วงหลังนี้นะครับ กรอบให้ประมาณนี้นะครับเป็นหุ้นที่ ถือแล้วต้องเข้าใจมันนะครับว่ามันบีบตัวไม่กี่ช่องบางวันนิ่งๆหน่อยนะครับก็เป็นหุ้น เป็นสไตล์เฉพาะของมันคนที่ไม่ชอบความผันผวนมากต่อ1วันนะครับตัวนี้ก็เป็นโจทย์เป็นคำตอบได้นะครับมาดูตัวถัดไปครับ CPF ตัว CPF นะครับโอ้โหก็ ผมชอบกราฟปลายตรงนี้นะแต่ CPF บอกเลยว่าอย่าไปรันยาว บอกเลยรันยาวทีไรไม่ไปทันทีนะเอาแค่ตรงนี้พอแนวต้าน 19.9 ได้แค่นี้พอเลยครับไม่หวังเยอะครับ ได้สัก 7-8 ช่องพอตามเทคนิคระยะสั้นนะครับ แล้วก็ฐานล่างนะครับอยู่มา18บาทตัวนี้หลุด18บาทคัดทิ้งนะครับอาจจะยกขึ้นมานิดนึงครับใช้สวิงโลล่าสุดแล้วกัน18บาท30ก็น่าจะรู้เรื่องละไม่ต้องรอถึง18บาทนะครับ กรอบประมาณนี้โอเคละนะสำหรับตัว CPF เป็น buy signal นะ EMA 5วันกับ10วันเป็น buy signal โดยสมบูรณ์แล้วด้วยนะครับมองขึ้นมากกว่ามองลงแต่จะขึ้นไปไหนไม่ไกลมากนะครับจะไม่ทะลุเปลี่ยนเทรนไปเลยไม่เกิดคิดว่าน่าจะไม่เกิดนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ AMR ครับ เป็นหุ้นใหม่พอสมควรนะครับ AMR volume เข้าดีในช่วงหลังนะครับแล้วขึ้น ต่อเนื่องเลยไม่รู้ว่าบอทผสมมาด้วยหรือเปล่านะครับแต่ผมว่ามีโอกาสพอสมควรที่เป็นการขึ้นของบอท ตัวนี้ข้อสังเกตอยู่หนึ่งอย่างก็คือปลายไส้นะครับมีตลอดแสดงว่ามีการทุบลงมาในช่วงท้ายตลาดอยู่เป็นประจำนะครับแต่ เขาไม่หยุดนะครับไม่หยุดที่จะดึงขึ้นนะครับเขาเรียกว่า มีความขยันในการดึงขึ้นสำหรับคนที่คุมราคาตรงนี้อยู่โดยเฉพาะวันนี้วอลลุ่มสูงเลยทีเดียวมองว่าในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าเขามีแท่งเล็กๆแทรกอย่างเงี้ยนะครับ ไม่แปลกเลยนะครับถือว่าไม่แปลกเลย แท่งเล็กไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีแดงก็ตามไม่แปลกแต่จะแปลกก็ต่อเมื่อเป็นแท่งแดงยาวๆแล้วคู่กันอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยแปลกนะครับอย่างเงี้ย น่าพิจารณาออกนะครับแต่ถ้าเขาไม่เกิดนะครับไม่ต้องไปตกใจเลยนะครับอย่างเงี้ยนะยืนต่ำลงบนกระดานแดงด้วยยืนอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่ได้มีความอันตรายอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเขียวไปเลยอย่างเงี้ยก็ดีครับเขียวไปเลยไปไหนครับเขียวไปเลย จะเป็นแนวต้านอยู่ที่ 2.4 นะครับ 2.4 ก่อนถึง 2.4 จะมีแนวต้านจิตวิทยาอีกนึงครับตัวเปลี่ยนสเปซพอดีนะครับนั่นก็คือ2 บาทถ้วนนะครับตัวนี้ มองขึ้นครับมองขึ้นแต่ระหว่างทางขึ้นจะมีแท่งเล็ก ผสมอยู่บ้างนะครับแล้วก็ volume ในช่วงหลังเนี้ยน่าไปหา story มากเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคือเข้าดีนะ volume เข้าผิดปกติเลยในช่วงนี้นะ แล้วก็ RSI กำลังจะเข้าสู่โซน 70 นะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเขามาแตะเส้น แนวต้านที่2 บาทตรงนี้นะครับมาแตะได้ก็ดีตรงนี้ก็จะอยู่โซน 70 ขึ้นไปก็จะเป็นโซนที่ ราคาไม่ถูกแล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่เล่นไม่ได้นะครับยังเล่นได้ปกติแต่ว่าราคา อาจจะ เป็นลักษณะของการซื้อแพงเพื่อขายแพงกว่าหรือ เฝ้าระวังการทุบอะไรเงี้ยนะครับก็ พิจารณาจากไอได้เหมือนกันแต่ตรงนี้มองขึ้นไว้ก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่สุดนะครับผมมองว่ายังไม่สุด ในส่วนของ ตัวแนวรับผมไม่ได้ใช้แน่นอนตัวเนี้ย91 ตังค์ครับนะ91 ตังค์ไม่ได้ใช้แน่นอน วิธีการคนที่ตามตัวนี้ไปแล้วออก มีอยู่ 2-3 แบบที่จะแนะนำคือ 1 อ่านแท่งเทียนครับ pattern เอา ครับอ่านโมเมนตัมของแท่งเทียนเอา ถ้าเป็นแท่งเทียนโมเมนตัมแดงๆยาวๆนะครับยืนคู่กันอย่างเงี้ยจบนะครับ2วิธีการที่2ที่จะออกก็คือออกด้วย indicator ระยะสั้นนะครับอย่างเช่น EMA 5 วันกับ10 วันก็น่าจะใช้ได้ นะครับถือว่าใช้ได้ในการเทรด แบบที่3เลยครับแบบที่3ผมมองว่า ในลักษณะของการ ออกของแบบที่3เนี่ย ใช้ก้นแท่งก็ได้นี่เป็นอีกแนวหนึ่งครับใช้ก้นแท่งเนี่ยก็น่าจะรู้เรื่องแล้วถ้าหลุดก้นแท่งมาก็ จบเลยนะครับอันนี้ก็ เป็นลักษณะของการ หาจุดคัดนะครับจุดออกจุดอะไรเงี้ยเพราะว่าหุ้นเขาค่อนข้างแรงถ้าขึ้นแรงทุบแรงเหมือนกันแต่ลองดูครับพรุ่งนี้อาจจะมาใหม่อีกก็ได้ตัวนี้ครับมาขยัน นะครับขยันลากทีเดียวนะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไป ERW ครับตัวนี้ผมชอบกราฟเขานะ ครับ <coughs> กราฟเขาแนวรับตรงเส้น EMA 200 ทำหน้าที่ได้ดีครับผมว่าดีเลยล่ะนะครับทำได้ดีทำหน้าที่ได้ดีมาโดยตลอดนะครับอาจจะ มาแตะๆนิดนึงครับแล้วก็ดีดนะครับตอนนี้ จะลบนะ ตอนนี้นะครับในส่วนของ แท่งเทียนนะครับวันนี้มี ลักษณะของ Golden Cross ของ EMA นะครับเส้น EMA Cross แล้วก็แท่งเทียนอยู่เหนือเส้น เพียงแต่ว่าเส้นไม่ยาวมากนะแท่งไม่ยาวมากนะครับ เป็นไปตามสภาพคล่องของตลาดนะครับตรงนี้แนวต้านก็ 5.55 ครับจุดที่ต้องออกก็คือเขาหลุดตรงเส้น EMA 200เนี่ยหลุดแบบไม่เกาะเลยนะหลุดแบบไม่เกาะเส้นเลยครับหลุดแดงๆลงมานะครับแล้วก็ไม่มีส่วนใดเกาะเลยเงี้ย นั่นก็คือห้ามเทรดนะห้ามเทรดโดยทั้งประการทั้งปวงนะครับในตรงนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่เกิดครับเรามองไปด้านบนครับก็จะเป็น 5.55 แล้วก็สัญญาณ ผมว่า มีโอกาสลุ้นดีดตัวหลังปีใหม่นะสำหรับตัว ERW นะครับแต่การดีดตัวนี้จะสั้นๆนะครับ 5.55 แค่นี้พอ แนวต้านตามนี้นะครับมาดูตัวถัดไปครับอ๋อยิ่งพูดยิ่งง่วงนะวันนี้นะ มาดึกทีเดียวนะครับเพิ่งว่าง XPG ครับ XPG เป็นหุ้นตามน้ำครับ นะ ก็ ออกมาทรงอย่างนี้ได้จริงๆความจริงอยากจะให้ไม่เกาะเส้นเลยมากกว่านี้นะแต่ตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเป็นแท่งเทียนโมเมนตัมอย่างหนึ่ง วอลลุ่มน้อยลงนะผมสังเกตก็จะเสียวอยู่เหมือนกันว่า ในวันพรุ่งนี้ถ้าในวันพรุ่งนี้ไม่ได้หลุดลอยไปนะครับเป็นแท่งแดงๆแล้วมาเกาะเส้น EMA อยู่เงี้ยนะครับอาจจะเป็นแท่งไม่ยาวขนาดนี้นะครับ เทรดไม่ได้นะถ้ายังเกาะเส้นอยู่นะครับแต่ถ้ามันเขียวนะครับมันเขียว อันนี้เขียวแล้วก็ไปอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยเทรดได้นะไปต่อได้นะครับแต่ผมมองว่า แรงส่งมันเขาเริ่มหมดนะ มีโอกาสอยู่เหมือนกันที่ตรงนี้จะเป็นเบรกหลอกนะครับส่วนตัวนะ เรารอดูกันแล้วกันครับ volume เขาไม่สนับสนุนอันนี้ผมไม่ค่อยชอบ volume แต่กราฟอะเขียวดี นะครับอันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งครับ มาดูแนวต้านถัดไปกรณีที่ไปได้ดีเกินคาดก็มีแนวต้านเดียวที่เห็นอย่างนี้คือตัว swing high สำหรับตัว XPG นะฮะ swing high อยู่ที่ 1.67 ครับแล้วก็ตัวนี้ถ้าบอกเลยว่าอย่างที่บอกว่าถ้าหลุดเส้น EMA 200 หรือว่ามีแท่ง มา คาบเกี่ยวเส้นตรงนี้ก็ไม่ดูไม่สวยแล้วนะครับผมว่า ดูไม่สวยแล้ว วันนี้ทำไมขีดไม่ค่อยได้นะ แท่งอย่างเงี้ยหลุดมาเงี้ยไม่สวยนะครับเทรดไม่ได้เลย แต่ถ้าอยู่เขียวๆแดงๆยังอยู่ในยูอย่างเงี้ยยังพอได้ลุ้นอยู่นะพอได้ลุ้นอยู่ ก็แนวประมาณนี้ครับแนวรับแนวต้านนะมาสำหรับตัวถัดไปนะครับ ถัดจาก XPG Mega ตัว Mega ก็ ทรงแบบนี้นะครับให้จำตัว BDMS ไว้คล้ายๆกันนะครับ ฐานอยู่ที่ 38.76 บาท 5 แนวต้านนะครับใช้ EMA 200 ไปเลยคือ42บาท50 สตางค์ แล้วก็เป็นแนวต้านของ swing high เดิมด้วยนะครับประมาณ42บาท75 42บาท25แถวๆนี้จะเป็นแนวต้านที่หนาหน่อยนะครับ เมกาวันนี้ volume ดีไหมถ้าตามสภาพตลาดถือว่าใช้ได้แต่ก็ เบาบางไปหน่อยครับแต่ตลาดมันก็เบาบางนะก็ ดู กราฟมีความหงายดีนะเพราะฉะนั้นเทรดในกรอบตรงนี้ไปก่อนนะครับแนวต้าน42บาท50ปัจจุบันนี้41นะครับมี upside อยู่ประมาณบาทเศษๆก็เทรดระยะสั้นไปก่อนนะครับเมกา run ยาวยังไม่ได้ มาดูตัวถัดไปครับ BA BA ลุ้น run ไปด้านบนแต่ผม แอบดูแล้วโอเคกับมันนะในส่วนของเป็นหุ้นตามน้ำที่พ้นจาก เส้น EMA 200 ไปนะครับแนวต้านของตัว BA 15.7 นะครับเอาแค่นี้ก่อน ผมว่าได้แค่นี้แหละพอละพอเลยนะครับเดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยไปดูกันว่า จะทะลุ 15.7 ไปได้หรือไม่นะครับใน สำหรับตัว BA ในนี้แนวต้านถัดไปในกรณีที่เข้าไปได้ดีเกินมากๆนะครับนั่นก็คือ 17.6 ครับผม จุดฐานล่างนะครับจุด stop loss จะอยู่ที่ 14.5 นะครับอยู่ตรงนี้เลยใครชอบกราฟแบบนี้ลองเฝ้าดูได้นะครับเฝ้าดูได้ ก็ถือว่า มีคลื่นมีช่วงมีอะไรให้เห็นจับได้รอบพอสมควรแต่กราฟตรงนี้ มีความพยายามจะไปด้านบนนะเพราะว่าไปด้านบนมากกว่าแต่จะไปไกลได้แค่ไหนแค่นั้นนั่นก็ติดตามกันอีกทีไม่มีใครรู้ได้ขนาดนั้นนะครับมองแบบ safe ๆก็มองติดแนวต้านแรกไว้ก่อนก็คือ 15.7 นะครับ เอามาดูตัวสุดท้ายครับวันนี้ง่วงมากเลยนะครับเพราะว่ามาดึกมากว่าจะนอนแล้วแต่ว่า ก็เรียกว่ายังเป็นห่วงท่านผู้ชมบางท่านอาจจะรอติดตามอยู่ครับผมก็เอามาทำการบ้านสักหน่อยนะครับ มาดูตัวสุดท้ายครับทีม G โอ้เป็นกลุ่มเป็นก้อนดีเหลือเกินนะตรงนี้ ก็ในเมื่อเขาเป็นอย่างนี้ได้เราก็ยังคงไม่ได้มองว่าเป็นสัญญาณเชิงลบใดๆ ในเมื่อไม่ได้เป็นสัญญาณเชิงลบ ถามว่าลงทุนได้ไหม มีการทุบทุกวันเลยนะทุบไส้ปลายไส้บนนะครับ การลงทุนของหุ้นตัวนี้จะลงทุนได้ประมาณสักครึ่งวันนะครับครึ่งวันเช้าลงทุนได้ แต่ช่วงบ่ายเพลินจะติดที่ปลายไส้นะครับผมว่ามีโอกาสติดที่ปลายไส้ได้ volume เข้าสูงกว่าปกติลองเช็ค story ดูนะครับว่าทำไมถึงเข้าอย่างนี้นะครับเราจะพูดแค่ปัจจัยเทคนิคเท่านั้นในตรงนี้นะให้เพื่อนท่านผู้ชมไปทำการบ้านเพิ่มเติมว่ามีอะไรผิดแปลกไปหรือไม่นะครับทั้งตัว AMR กับตัว TMG volume เข้าเนี่ยเป็น bot trade ด้วยหรือไม่นะครับ แนวต้านนะฮะในกรณีที่ขึ้นไปได้ดีๆมากๆก็แนวต้านก็เห็นอยู่แล้วว่าอยู่ที่7บาทนะครับ7บาทเลยนะประมาณ7บาทต้นๆครับนะครับ 7.1 แล้วก็จุดเบรกเดิมนะครับเบรกเดิมก็เบรกที่ 5.3 ไปได้เพราะฉะนั้น ตรงนี้เทรดได้อย่างที่บอกเทรดได้แต่เทรดแค่ครึ่งวันเช้าหรืออะไรเงี้ยดีกว่าครับลักษณะการ run trend ตรงนี้ ก็ไม่ได้ไว้ใจมากว่ามันจะ run ไปได้ไกลมากนะครับดูจากแท่งแล้วมันมีความพยายามที่จะขายอยู่ทุกวันเลยนะครับก็เลยไม่ได้มีความมั่นใจว่าเขาดันแท้จริง เท่าไหร่นักนะครับอันนี้ก็เฝ้าสังเกตเดย์เทรดได้แต่ไม่แนะนำให้ run นะครับในตรงนี้ ก็ ครบถ้วนในการบ้านวันนี้นะครับอาจจะดูง่วงๆงงๆสักนิดนึงนะฮะเพราะว่า ดึกค่อนข้างดึกแล้วนะวันอัดคลิปตอนนี้ก็ 5 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงท้ายรายการตรงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้มาทำการบ้านกันต่อนะครับถ้ามีเวลาว่างนะเพราะว่าช่วงหลังนี้ ภารกิจเยอะนิดหนึ่งนะครับเยอะมากเลยแล้วก็ อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยพักผ่อนน้อยนะครับเดี๋ยวก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ